สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวไทยทุกท่านเลย วันนี้เรา จะมาเล่นไมน์คราฟ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ป่ะจำไม่ได้ ลืม ผมก็ได้ธนูมาที่เรียบร้อยแล้ว กระตุกนิดนึงนะ ผมกะว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนแอป cast เกมนะครับ แอป Mobizen มัน ทีนี้เฉยๆแล้ว เพราะมัน ไอ้นี่นะครับ แอป Mobizen มัน เรียกว่าอะไร ไม่ชัดเบอร์เบอร์ ดูแล้วมันไม่ค่อยมัน ไม่ถึงใจ เมื่อ เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ ทำการต่อเติมบ้าน ส่วนเล็กๆ เป็นส่วนใหญ่ แต่งมาแล้ว นี่ผมตกบ่อยนะ อุดไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้ผมชอบตก เอ นี่ว่า จะเอาไว้วางของอะไรแบบ อันนี้ผมจะทำกะว่าเป็น ทางหนีแบบ ทางหนีครับแต่ เอ้ยทำเป็นที่ทางตกปลาดีกว่า เออ นี่เลิศ เลิศล้ำ เก็บมัน เนื้อซอมบี้เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยว เราไปกิน เอาพริกเอาพริกแอกมาอันหนึ่ง ขุด น่ะ เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เนี่ยครับ ตอนทำ ตอนทำตั้งนานผม ผมคิดไม่ออก โยนเอาบล็อกไว้ไหนนี่ นี่ครับ งอ ไอ้ยะชี้เฉย เอาเนื้อออกไปกัน กินเนื้อกัน สำหรับตอนนี้เรารู้สึก เราจะ ขาดแคลน ต้องการอะไรวะ อ๋อ ไม้ไม้ แล้วประตูขามันทำหาอะไรเยอะแยะวะ ครับ ตู้ เยอะแยะ เอ้า เราได้แค่ แล้ว ยื่นไปหน่อย แบบ ยื่นไปหน่อย มันจะได้ เอ อย่างนี้ จะได้ ฟึบ เฮ้ย ไม่ นะ สไปเดอร์แมน เราจะไม่หนีครับ ไป เอาเหี้ยแตก เอา ยอมตอนนี้แหลกเอาเอา เอาแล้ว อยู่ไหนละ แมงมุมเหรอ เรา มาทำ ของครับ เดี๋ยวผมว่าเออเดี๋ยวเรา จะตื่นกันเนี่ยเดี๋ยวเรา โละต้นไม้ตรงนี้ออกกัน เป็นทางเข้าแบบ ดูดีหน่อยครับ ครับ เฮ้ย ยังยังยัง เก็บ เอามา เอาปลามาเลย เอาไม้ไป เดี๋ยวปลายังไม่ต้องเอามาเดี๋ยวเรา กินน้องซอมบี้ไปนะครับ ตอนนี้ ลูกธนูเรา เฮ้ยวัว เดี๋ยวเราจะต้อนวัว นั่นแหละ นั่นแหละไอ้แดงลูกพ่อ ไปเลยลูก นั่นแหละ เฮ้ย เราต้องถนอมวัว นั่นแหละไปเลย ขังมึง ครับแต่เราจะ ทางกั้น เรา ทรมานวัว อยู่นั่นไป พระจืบ ฟุบ จืบ มา เร็ว เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไป ไอ้นี่ตรงอื่นกันแล้ว วัวออกไปก่อน ชิบหายท่าน คุณผู้ชมครับวัว เราเราจะไม่มีทาง ให้วัวเรา หนีเราไป นี่มันก็ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงวัวไว้ตรงไหนดีเฮ้ยบัวอย่าพึ่งไอ้แดงลูกพ่อ อย่า ไม่อยู่นั่น เราจะต้อนวัวทางนี้นะ ฟับ เฮ้ย อะไรวะระวังเลยเนี่ย เฮ้ยยังอยู่นะ ชิบหายแล้วไงวัวไปละ วัวไปแล้วต้องไปตามมา ไม่ งั้น แป๊บเดี๋ยวเรา ค่อยไปไล่มันใหม่ ตอนนี้เราทำ ฟาร์มก่อนฟาร์ม สำหรับใคร ที่ชอบคอมเมนต์แบบกวนๆมาครับ ก็จะบอกว่ามึงอย่าคอมเมนต์เถอะ เฮ้ย โอ้ยมันเสียเวลา ต้องไปคราฟเพิ่มครับ คราฟเพิ่มได้ที่ไหน ไม่เป็นไร นี่ครับ ก็สำหรับตอนนี้เราต้องไปตัด ไม้ตัดอะไรก่อน ต้องมาต้อนวัวต้อนไก่เข้ามาตรงนี้ นะครับ เราจะไป ตัดต้นไม้ครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปตัด ไอ้หลังว่าแล้วก่อน ตัดตรงสวนแล้วก่อน ตรงนี้เนี่ยต้องตัดให้หมด เพราะมันเกะกะสำหรับ ทางเดินผ่าน เอ้ย เราค่อยมาเก็บเกี่ยว เอาแล้ว ครับเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับส่วนของเรา เฮ้ยได้ รอยนี้ออกไปแล้วกัน ครับ ไม่ตอบวะ แล้วผมอยากรู้ว่ามันต้องใช้อะไรมั่ง อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่หมด ขนมปังกินแป๊บ นี่ แล้วเราต้องเอา ดิน ตรงนี้มันก็เป็นส่วนของบ้านแล้วนี่หว่า ไม่ไม่ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เราอยู่ สำหรับตรงนี้เราก็ต้องทำเป็นรั้วบ้านก่อนนะเพราะว่า มันรู้สึกว่าเรา จะตกบ่อยเลย ขั้นแรกเราต้องไปล่ามันมา เรามี ล่าละ ไอ้ผมว่าเราไปล่า คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ เราก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ